เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ FC ค่ะ วันนี้นะคะคนงานเขาหยุดกันนะคะย่านกก็เลยมีเวลามาเยี่ยมพี่สาวหลังบ้านค่ะ FC ค่ะพี่สาวต่างศาลาทรงไทยมานะคะ เพื่อไว้นั่งเล่นให้พี่เขยได้นั่งเล่นกัน บ้านพี่สาวก็อยู่ติดรั้วหลังบ้านของย่านกเนี่ยค่ะ พี่ชายพี่สาวแล้วก็อยู่ติด ล้อมๆกันอยู่เนี่ยนะคะศาลาน่ารักมากๆเลยนะคะย่านกก็เลยมาเดินเล่นมานั่งเล่น แล้วก็มาชมต้นไม้ต่างๆ ที่ย่านกเคยปลูกไว้ให้พี่สาว แล้วก็ย่านกก็มาสร้างบ้านให้พี่สาวด้วยก็คืออยู่ในบริเวณล้อมรอบกันนะคะ FC คะก็ฝาก FC ชมกิจกรรมของย่านกด้วยนะคะ เพราะว่าย่านกทำงานในวันที่คนงานหยุดย่านกทำงานทั้งวันยัน เกือบทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบกลางคืนเราก็ไปเดินดูโฮมไปสั่งวัสดุก่อสร้าง ไปสั่งสีนะคะนำสีไปที่วัดนะคะ ก็กิจกรรมของย่านกนะคะ ยันดึกเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ด้วยนะคะ ที่เมตตากดติดตามช่องย่านกชมกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
กาแฟค่ะนี่ร้านส้มตำ
ชมวิวกินกาแฟชมวิว โล่งไหม อ๋อ โอ้ หมักอะไรคะ หมักเบน หมักเบนค่ะนี่หมักเบนตะขบค่ะ หมักเบนค่ะ FC ตะขบดกมากเลยตะขบบ้านพี่สาวค่ะ บ้านพี่สาวก็อยู่ติดหลังบ้านย่านกเนี่ย มีผลไม้โบราณผลไม้โบราณโบราณเรา ใช่ ดกมากเลยค่ะ อันนี้ลูกใหญ่กว่าต้นหลังบ้าน ลูกใหญ่ ตะขบ อันนี้ไข่เน่า เนี่ยไข่เน่ากำลังออกดอก ต้นไข่เน่าค่ะ
นี่นกนี่ต้นจันทร์
ต้นจันทร์
ของแม่นกตายไง
ใช่
ตายพี่ก็เลยไปซื้อมาใหม่
ต้นจันทร์
ซื้อมาต้นน้อยๆนะเนี่ย
โตไวดินมันดีไงคุณพี่
อันนี้คือรอยร่วง
มะเฟืองค่ะ โอ้ มะเฟือง ค่ะ นี่มะเฟือง อันนี้บ้านพี่สาว ยานกก็เป็นคนมาปลูกให้เนี่ยค่ะค่ะ นี่
ที่เนี่ยก็ต้นเนี้ย
มาดูมาดูมาดู
ที่มันหอมอ่ะหอม
สีชมพูสวยมากแล้วก็หวานแล้วก็หอมเนี่ยค่ะ
หอมแต่เม็ดโตนิดนึง
ค่ะลำไยคิดตันค่ะลำไยคิดตันที่บอกว่าจะเอาไปปลูกให้ FC ลูกค้าที่มาซื้อที่ที่ทุ่งแสงทองนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะลำไยคิดตัน เขาจะต้นเตี้ยอย่างเงี้ยนะคะเขาออกลูกแล้วนะคะ ออกลูกเขาจะออกลูกไวกว่าพันธุ์อื่น แล้วก็ เวลานั้นสีเขาจะ เปลือกนอกนะจะสีชมพูเข้มสวยมากเลยสีเหมือนคริสตัลนะคะ เนี่ยค่ะก็ กำลังออกช่อเนี่ย ช่อเต็ม อันนี้ได้ต้นหนึ่งต้น พี่สาวให้ต้นหนึ่งต้น ยายคิดตัน
ปีที่แล้วที่ปลูกมันไม่มีความมะพร้าว
มะพร้าวนี่ค่ะปลูก มะพร้าว นี่ค่ะ มะพร้าว ตอนนั้นปลูกไว้เยอะเลย ปลูกได้ที่ ประมาณสัก40 กว่าต้นได้ปลูกที่เนี่ยในรั้วบ้านพี่สาวนี่แหละ ก็เลยพี่สาวมาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ ก็เลยย้ายขยับขยายกันแต่ก็ให้ผลผลิตหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ คือกระเจียวสีสวยมากเลยค่ะต้นกระเจียวอันนี้รับประทานได้นะคะ แต่ว่า เห็นเขาแล้วก็ไม่อยากรับประทานชมความสวยงามเขาคุณพี่ ยานน้อยน่ารัก
อืม เดี๋ยวดูไอ้มิเกลเหร
จักรยานไม่ให้มังกรไม่เกี่ยว ดูน่ารัก ลิมาต้องให้ลิมาซ้อนน้อง นี่ น่ารักจ้ะ
อย่ามาทำอะไร2 ทุ่ม
มาสั่งสีค่ะ สั่งสีเขาจะปิดแล้วปูเร็ว จะ2 ทุ่มแล้ว สีรองพื้นปูนเก่าสูบน้ำ ค่ะ สามถังลูก
ขอไปลองดูเบอร์ใส่กัน
ดูได้ลูกดูนี่ควันบุหรี่แล้วมันมีเฉดไหนบ้าง มีแม่นกตก แล้วค่ะ
รับวันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะรับไปเลยลูก อันนี้มันรุ่นประหยัดน้ำอะค่ะปู่ มัน3.4 ลิตร แล้วก็รุ่นซอฟต์มันจะเวลาเราปิด มันจะไม่เป๊ะๆหน่อย หมู่บ้านเราเมื่อก่อนนี้ที่ทำรุ่น แรกๆเลยลูกค้าก็ให้ ติดตั้งอ่างอาบน้ำหลายหลังเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้มีรุ่นสวยๆเยอะเลย มีระบบเยอะเลยค่ะครู นะคะ น้ำอุ่นน้ำเย็น ระบบจากุซี่นวดหลังนวดขา มีหมด สำหรับสระผมนี่ค่ะ แล้วก็ สระผม นอนพิงเขามีเบาะพิงเงี้ย มีพิงมีอะไร สระผมก็ยืดได้อะไรได้ มีหลายระบบเดี๋ยวนี้ค่ะ นี่ค่ะกระจกอ่างล้างหน้าเขามี หลายเฉดสีนะคะปู่ ที่ วันนั้นที่ไปที่เราไปดูบ้านท่าน ที่ผู้ตรวจเอารุ่นนี้ไป แดงก็มีนะคะ มีหลายแบบ แล้วแต่ละว่าเราเลือกกระเบื้องโทนไหนอะค่ะ เนี่ยมังกรมิเกลนั่งมุมนี้ได้ นะคะ ตรงเนี้ย
จะใช้อ่างละคนหรือว่าใช้
ใช้
รวมกันนะ
รวมกันได้เงี้ยที่มามังกรมิเกลเล่นน้ำเนี่ยเขาก็นั่งเด็กที่เขาไม่นั่งตรงที่ลึกเขาก็นั่งบนนู้นได้ เพียงแต่ว่าเราจะใช้รุ่นกลมหรือรุ่นเหลี่ยม ถ้าอย่างนี้ก็คือเด็กๆนั่งก็จะไม่ระคายเคืองเพราะว่าเขาโค้งบนอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตรงที่นั่ง สวย จริงๆแล้วเวลามี แขกไปหาเรือรับรองมังกรมิเกลยังไม่มีโต๊ะนั่งข้างหน้าเลยเนี่ย ต้องหาไปสักตัวหนึ่งแต่อันนี้น่ารักดีนะ นี่น่ารัก อย่างนี้น่ารัก cowboy cowgirl เนี่ย อินเดีย สาวหนุ่มสาวอินเดียแดง น่ารัก เนี่ยตัวมิเกล เนี่ย ทำที่นั่งน่ารักดี เนี่ย เวลาแขกมาเรือนรับรอง ตรงลานลงจอดรถยังไม่มีที่นั่นเลยยังไม่มีที่นั่งเลย นี่ไง มังกรกับมิเกล นั่งตรงนี้ได้ น่ารักดีเนี่ย น่ารักไหมปู่
น่ารัก
ย่าน่ะ
ไปบ้าน
ดูชมน่ารัก ให้ดอกไม้เลย ให้ดอกไม้ปู่ ดูโฮมบอกว่า อย่ามัวชมสวนดอกไม้นะดูโฮมจะปิดแล้วค่ะปู่ <laughs> ไปกลับบ้าน <laughs> เนี่ย สองคน พ่อหนิงแม่เมย์เนี่ย ต้องเอาอันนี้ไปออกกำลังกายไม่มีเวลาไปวิ่งออกกำลังกายเลี้ยงน้องแฝด โอ้โห เขาใช้เระบบคอมพิวเตอร์สั่งงาน เห็นไหมคะ ใส่ของอยู่ตรงไหนชั้นไหนชั้นไหนเขาเช็คระบบได้หมด สั่งงานจากคอมพิวเตอร์ นี่มาแล้ว คันนี้เขาจะเป็นเหมือนลิฟต์เลยนะคะขึ้นไปแล้วก็มีลิฟต์ไหลลงมาจากข้างบน แล้วส่งมาที่รถเล็กแล้วรถเล็กก็นำมาส่งเรา นี่ระบบ เช็คอีก ละเอียดมาก รวดเร็วทันใจ รู้สึกจะเหลือเรา เป็นคันสุดท้าย <laughs> เมื่อกี้รอคิวนานเป็นคันสุดท้ายเขาปิดจ็อบคันสุดท้ายใช่ไหมลูก <laughs> ปู่มาอะไรจน พระจำวัดหมดแล้ว <laughs> พระสวดมนต์ใช่ไหมคะ 2 ทุ่มกว่าเนาะยังสวดมนต์อยู่ เอาสีมาส่งเพราะว่าตอนเช้าเรา ต้องไปตรวจบ้าน <laughs> ท่านเจ้าคุณยังยืนอยู่นู่นอยู่ <laughs> ท่านเจ้าคุณยัง <laughs> ท่านเจ้าคุณยังยืนเอาตื่นอยู่เลยนะคะณวังหิน <laughs> จะนกมาวัดกัน2 ทุ่มกว่าค่ะ FC สีมาส่งเพราะว่าช่างจะทาสี ศาลากันนะคะ เช้าก็มีภารกิจไปตรวจบ้านผู้ยากไร้ ปู่เลยทำหน้าที่ ไปซื้อสีกันจนห้างเขาประกาศไล่กลับ <laughs> เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีห้างจะปิดแล้ว ใช้สี วันบุรี นิปปอนเพนท์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โมทนาสาธุนะคะให้เจริญเจริญนะคะ <laughs> ให้เจริญเจริญนะโยมสาธุ <laughs> จีมาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ FC บุญ ส่งบุญถึง FC ทั่วโลกเลยนะคะทำบุญกันดึกดึกดื่นดื่นค่ะ FC เอาสีมาส่งวัดค่ะ แต่ว่าสีจริงเนี่ย วันบุหรี่เขาจะมีหลายเฉดสี นี่เราใช้เบอร์
ย่ามาไหนมืดวัด
เอาบุญ
ไม่กลัวเหรอ
เอาบุญมาส่งวัด
ไม่ ไม่กลัวเหรอ
กลัวบุญกลัวทำไมล่ะคะปู่
มืดมืดอย่างนี
ไม่กลัวละค่ะ
้
กลัวอะไรก็กลัวตัวเองนี่แหละ <laughs> กลัวทุกอย่างกลัวใจกลัวจิตเรานี่แหละ มันอยู่ที่จิตเรานี่แหละ ทุกอย่างอยู่ที่ใจเรานี่แหละ เห็นไหมคะนั่นนะเขาบอกให้ตื่น ตื่นไว้ให้ตื่นไว้ ไม่ให้หลงให้ตื่นไว้ในขณะ เดี๋ยวเราส่งบุญไปให้ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ส่งบุญไปตอนเกือบ3 ทุ่มนี่นะคะ FC สาธุค่ะ ค่ะ FC ค่ะย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้พรอันเป็นมงคลกับย่านกมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอพรอันประเสริฐและสิ่งที่เป็นมงคลนั้นนะคะ กลับไปหา FC ของย่านกทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง ให้มีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกท่านเลยนะคะ สุขกายสุขใจนะคะไร้โรคาทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ FC กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ